Polygon illustrator ออกแบบ Background เรียบหรูดูดีนะครับ อันนี้เป็นการออกแบบจากการใช้เครื่องมือ Polygon นะครับ ในโปรแกรม adobe illustrator นะครับ เรามาดูวิธีการกันเลยนะครับ ก่อนอื่นแล้วก็มาที่คำว่า Windows นะครับ มาเลือกคำว่า Swatches นะครับ อันนี้นะครับ Swatches ก็เลือกมาก่อนเลยนะครับ จากนั้นเราก็มาที่เครื่องมือสร้างสี่เหลี่ยมนะครับ แล้วก็คลิกลงไปนะครับ มาเลือกตรงคำว่า Polygon Tool เนี่ยนะครับ คลิกเลือกมานะครับ Alternate ค้างไว้คลิกหนึ่งครั้งนะครับ พี่จะเลือกสร้าง Polygon ที่ หนึ่งร้อย พิกเซลนะครับ ไซส์ที่มีเหลี่ยมเป็นหกเหลี่ยมนะครับ แบบนี้นะครับ ก็คลิกโอเคไปนะครับ จากนั้นพี่ก็จะมาสั่งสีนะครับ เป็นสีนี้นะครับ สีเทา แล้วก็มีเส้นเป็นสีดำแบบนี้นะครับ เป็นหนึ่ง point นะครับ เมื่อได้ตรงนี้เรียบร้อยนะครับ เราก็ select เลือกที่ Polygon เอาไว้นะครับ แล้วก็มาที่คำว่า Object นะครับ แล้วก็มาที่คำว่า pattern แล้วก็เลือกคำว่า Make นะครับ สำหรับตรงนี้นะครับ เราก็ตั้งชื่อนะครับ ตรงนี้ที่จะตั้งชื่อคำว่า Polygon สอง นะครับ Polygon สอง นะครับ ถ้าเรา Enter ไปแล้วนะครับ เราดันนะครับ มันจะมาอยู่ใน Swatches นี้นะครับ อันนี้พี่ตั้งชื่อไว้นะครับ จากนั้นเราก็มาเลือกคำว่า type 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 เนี่ยนะครับ ตรงนี้มันจะเป็นรูปแบบว่าเราจะวาง pattern เป็นรูปแบบไหนนะครับ อันนี้เป็นรูปแบบ brick อันนี้ brick by row นะครับ เราก็ลองคลิกเลือกดูว่าอันไหนที่มันถูกใจเรานะครับ อย่างนี้นะครับ หรือไม่ก็ hex by row แบบนี้นะครับ สำหรับอของพี่นะครับ พี่เลือกเป็น hex by column แบบนี้นะครับ แล้วก็เลือก overlap เนี่ยเป็นรูปแบบแบบนี้กับแบบนี้นะครับ เมื่อได้ตรงนี้เรียบร้อยนะครับ ทุกอย่างตรงนี้เลือกแบบนี้เลยนะครับ เราก็กดคำว่าดันตรงนี้นะครับ เมื่อกดไปเรียบร้อยแล้วนะครับ มันจะมาอยู่ตรงนี้นะครับ swatches มันจะมาที่เราสร้างไว้เมื่อกี้นะครับ มันจะนี่นะครับ Polygon สองเนี่ยครับ จากนั้นเราก็สามารถ delete อันนี้ทิ้งไปได้เลยนะครับ เราจะมาดูการแสดงออกมานะครับ ว่าไอสิ่งที่เราทำไปนั้นมันเกิดออกมา มันมีรูปร่างลักษณะแบบไหนนะครับ ก่อนอื่นพี่ก็จะมาที่เลือกที่เครื่องมือ Rectangle Tool นะครับ Alternate ค้างไว้คลิกหนึ่งครั้งนะครับ พี่เลือกสร้างสี่เหลี่ยมที่ หนึ่งเก้าสองศูนย์คูณหนึ่งศูนย์แปดศูนย์ พิกเซลนะครับ กดโอเคนะครับ เลือกวางให้อยู่กึ่งกลางหน้า artboard ตรงนี้พี่เลือกไม่เอาเส้นนะครับ จากนั้นพี่ก็จะมาเลือกตรงนี้นะครับ เลือกคำว่า Polygon Polygon สอง แบบนี้นะครับ เราก็จะได้รูปแบบของ Background เรียบหรูดูดีแบบนี้นะครับ หรือถ้าเราต้องการที่จะทำให้มันเป็นรูปทรง รูปทรงกลม เราก็เอาเลือก Ellipse Tool นะครับ กดชิปค้างไว้แล้วก็เลือกสร้างวงกลมแบบนี้ มันก็จะ ออกแบบ มันก็จะลักษณะของมันก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้เดี๋ยวพี่จะขอ เลือกสร้าง artboard มาหนึ่ง artboard นะครับ หรือว่าถ้าเราต้องการให้เป็นเป็นรูปแบบของ Polygon นะครับ เราก็เลือกที่เครื่องมือ Polygon เนี่ยนะครับ แล้วก็มาเลือกสร้างแบบนี้ นะครับ Background พวกนี้มันก็จะมาอยู่ในรูปของ Polygon นะครับ ไม่ว่าเราจะเลือกสร้างรูปร่างแบบไหน เราสร้างรูปร่างสร้างพื้นเสร็จนะครับ เราก็มาเลือกตรง swatches ใน pattern ที่เราต้องการนะครับ เราก็จะได้ลักษณะของการ Polygon Illustrator ออกแบบ Background เรียบหรูดูดีแบบนี้นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงแค่นี้ถูกใจก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับ yura ห้าห้า ด้วยนะครับ สวัสดีครับ